สวัสดีจ้ะเพื่อนเพื่อนตอนนี้เขาก็เอาเตียงออกแล้วนะคะเขาจะมาปิดเอาพลาสติกค,คลุมแล้วนะคะเขาจะมาทาสีนะคะเพื่อนๆนทุกอย่างคลุมหมดนะคะเตียงก็เอาออกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะขูดผ้าอไอ้อะไร ไอ้ข้างฝาออกหมดแล้วเขาก็จะมาทาสีนะคะเอากระดาษข้างฝาออกนะคะจะมาทาสีนะคะนี่ค่ะอืมล้วล้ว Jag hade Men jag tänkte, det hänger ju lite på vilken tid de börjar och så på morgonen också. För vi har ju inga bussar jättetidigt hemifrån oss. Mm. Ja, tydligen. Jag vet att vi käkar där vid Ja, det blir lite svårt. Vi har inga bussar då. Hon brukar ju åka med mig på morgonen. Jag lämnar henne i Huddinge klockan sju på morgonen. hon åker hon pendel därifrån. Nej, ah, det måste vi gå upp klockan fem. Ja, <laughs> ah. ah, tyvärr. Ah. Ah, ja, jo, jo, jag förstår det jättesvårt. Då måste jag gå, gå upp halv fem på <laughs> Så att det... Ja, Tack ska Det ska Ha det Hej, hej. Vi börjar klockan sex. พี่น้องเขาตัดข้างฝาออกแล้วนะคะลื้อออกหมดแล้วนะคะอีน,นี้เขาก็วางฟองน้ำนะคะอีเลียลิงพื้นอันเก่าเขาแกะเอาไปทิ้งหมดแล้วนะคะแล้วเขาก็จะทำข้างฝาใหม่นะคะ นั้นกขาปูใหม่หมดแล้วนะคะปูใหม่หรือเขาจะลื้อออกยังไม่รู้นะคะตอนนี้แต่ที่รู้ๆเขาลื้อออกนะคะเขาก็จะใส่ใหม่นะคะ ไม้ออกได้หรือข้างฝาออกหรือพื้นออกเดี๋ยวก็จะทําใหม่หมดทุกอย่างนะคะเจ้าของบ้านก็สั่งให้รื้อออกให้หมดนะคะข้างฝากระดงกระดาษ้้าสาาก,ก็จะรื้อออกหมดนะคะ

ฟองน้ําออกหมดหนะคะสองชั้นนะคะฟองน้ำรือออกหมดแล้วก็จะเอาอันใหม่มาใส่นะคะจ้าคันมากเลยนะคะพเพเื่อนๆอันนี้มีคนงานสองคนนะคะเดี๋ยวแฟนก็จะไปช่วยนะคะ ลื้อออกหมดทำเป็นห้องโถนะคะั้างฝากระดาษก็จะรื้อออกหมด แล้วก็จะทาสีใหม่นะคะแกะออกทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะเยสเย เดินก <No ็ไม่กลัวล้มเราเดินแล้วเรากลัวล้มมากเลยมเจอกันอีกแล้วนะคะฝรั่งก่อสร้างนะคะา้นเออ่อนนีต้องอยู่ยเอะง ตอนนี้ก uh, um, mm, ็คุยคุยงานกันก่อนนะคะจ้าเพื่อนบันได ทุกอย่างลือออกหมดนะคะฮะเส้อ นี่จ้าอันนี้เตียงนะคะหลือออกหมดแล้วนะคะเมื่อวานก่อนนั้นยังมีเตียงอยู่นะคะเพื่อนเพื่อนนุ่นจ้าขยะอยู่ข้างล่างนะคะ ทำใหม่หมดนะคะแล้วก็แกะไม้หรือไม้แล้วก็ทาสีใหม่จ้าแล้วก็วางพื้นใหม่ละพื้นนี้ก็ลื้อออกนะคะเพื่อนๆพลื้อออกหมดเลยนะคะแล้วก็ใส่พื้นใหม่นะคะ <S <S หรือเหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะที่บ้านก็ทำแบบนี้นะคะที่ฝรั่งก็สร้างตามบ้านเหมือนกันแบบนี้เลยนะจ๊ะที่บ้านก็ใส่ฟองน้ำหนาเหมือนกัน Jag skulle, jag skulle återkomma med saxen. Ja, jag sa att det finns möjlighet att släppa ovan också, nere i böjen. Ja. Oj, tappa. ทีตาครกกันคนนี้ทีตาครกกันยังเวียนเต จบเทคฟิลมหนูโอเคจับพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลดค์กดแชร์ด้วยนะคะ